Matichon Podcast.
Matichon Podcast สะพานแห่งกาลเวลา ญี่ปุ่นกับแผ่นดินไหว โดยไพรัตน์ พงศ์พานิช ญี่ปุ่นกับแผ่นดินไหวนั้นเป็นของคู่กันมาช้านาน เหตุเพราะประเทศญี่ปุ่นตั้งอยู่ในอาณาบริเวณที่เป็นส่วนหนึ่งของวงแหวนไฟแห่งแปซิฟิก เมื่อเกิดมาคู่กัน ย่อมมีความคุ้นเคยซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี ความคุ้นเคยที่ว่านั้นมีถึงขนาดทำให้คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ สามารถหลับไหลในขณะที่เกิดแผ่นดินไหวในระดับ สองถึงสาม ได้อย่างสบายๆ ไม่เหมือนกับผู้คนในที่อื่นๆ ที่สะดุ้งตื่นทันทีในสถานการณ์เดียวกันนั้น คนญี่ปุ่นคุ้นกับแผ่นดินไหวมากจริงๆ ความคุ้นเคยที่ว่านี้ทำให้พวกเขาสามารถบอกได้ทันทีในกรณีที่เกิดแผ่นดินไหวแบบผิดปกติขึ้นมา เพราะมันแตกต่างออกไปจากที่คุ้นเคย นั่นคือสิ่งที่ชาวญี่ปุ่นซึ่งอาศัยอยู่ในหมู่เกาะโทคาระทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่นรู้สึก พวกเขารู้สึกได้ทันทีว่าแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในระยะหลังมานี้ไม่ใช่แผ่นดินไหวแบบปกติเหมือนที่เคยชินกันมา เหตุผลก็คือว่านับตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาต่อเนื่องเป็นเวลา สอง สัปดาห์เศษ เกิดแผ่นดินไหวในบริเวณหมู่เกาะแห่งนี้ถี่ยิบ มากเกินไปจากปกติมาก คือมากถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ครั้งด้วยกัน แมกนิจูดที่วัดได้สูงสุดอยู่ที่ หก ซึ่งเป็นเหตุแผ่นดินไหวหลังสุดที่เป็นเหตุให้มีคำสั่งอพยพ เพราะเป็นเหตุแผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดในรอบ หนึ่งร้อย ปีของพื้นที่บริเวณนี้ โทคาระเป็นหมู่เกาะที่ประกอบขึ้นจากเกาะเล็กเกาะน้อยรวม สิบสอง เกาะ ในจำนวนนี้มีเพียง เจ็ด เกาะเท่านั้นที่มีผู้อยู่อาศัย รวมประชากรหมู่เกาะทั้งสิ้นเพียง เจ็ดร้อย คน โทคาระตั้งอยู่ทางตอนใต้สุดของญี่ปุ่น เช่นเดียวกับเกาะโอกินาวาที่ตั้งฐานทัพสำคัญของสหรัฐอเมริกาในญี่ปุ่น แต่โทคาระอยู่เหนือขึ้นมาเล็กน้อย เป็นส่วนหนึ่งในเขตปกครองของจังหวัดคาโกชิมะ ที่มีพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่บนเกาะกิวชิว เกาะใหญ่ทางตอนใต้สุดของญี่ปุ่น ในการอพยพคนจากโทคาระมายังศูนย์หลบภัยของจังหวัดคาโกชิมะนั้น ต้องใช้เรือเฟอร์รี่อพยพ ในเวลาการเดินทางจากเกาะโทคาระเพื่อมาขึ้นฝั่งจังหวัดคาโกชิมะนั้น ต้องใช้เวลานานถึง หก ชั่วโมง ชิซุโกะ อาริกาวะ ชาวเกาะโทคาระวัย ห้าสิบสี่ ปีเล่าว่า จะได้ยินเสียงคลื่นแปลกๆจากทะเลก่อนที่จะเกิดแผ่นดินไหวตามมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนกลางคืน น่ากลัวจนนอนไม่หลับ ยิ่งเกิดบ่อยครั้งเท่าใด ชาวโทคาระทุกคนยิ่งอ่อนเปลี้ยเพลียแรงมากขึ้นเท่านั้น อิซามุ ซาคาโมโตะ ผู้นำชุมชนในท้องถิ่นโทคาระวัย หกสิบ ปีบอกว่า เกิดแผ่นดินไหวบ่อยเสียครั้งหลังๆมานี้ ทุกคนพากันรู้สึกว่าแผ่นดินใต้เท้ากำลังไหว ทั้งๆที่ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลย อิซามุเล่าว่าแผ่นดินไหวจะเริ่มต้นด้วยการกระแทกจากใต้ดินเบื้องล่าง จากนั้นแผ่นดินก็เริ่มแกว่งไปมา ซ้ายทีขวาที ชวนคลื่นไส้อาเจียน ชาวโทคาระส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ หรือไม่ก็ทำธุรกิจเกสต์เฮาส์รองรับนักท่องเที่ยว แต่ในสภาพเผชิญกับแผ่นดินไหวถี่ยิบที่เป็นอยู่ เกสต์เฮาส์บางส่วนบนเกาะจำเป็นต้องหยุดรับนักท่องเที่ยว บางแห่งอย่างเช่นเกสต์เฮาส์ของหมู่บ้านโทชิมะ ถูกระบุไว้ว่าจะถูกใช้เป็นศูนย์พักพิงแผ่นดินไหว สำหรับคนในท้องถิ่นในกรณีที่ยังไม่อพยพ เหตุแผ่นดินไหวถี่ยิบที่เกิดขึ้นในหมู่เกาะโทคาระ ช่วยกระพือข่าวเล่าลือ และความเชื่อเกี่ยวกับมหาอุบัติภัยจากแผ่นดินไหวที่กำลังจะถล่มใส่ญี่ปุ่น ตามคำทำนายในหนังสือการ์ตูนมังงะชื่อ The Future I Saw ให้แพร่หลายมากขึ้นไปอีก หนังสือการ์ตูนดังกล่าวเป็นผลงานของนักเขียนสตรี ชื่อเรียวทัตสึกิ ตีพิมพ์ออกมาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ว่ากันว่าทำนายเหตุการณ์สึนามิและวิบัติภัยของโรงงานไฟฟ้าฟุกุชิมะเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ไว้ได้อย่างตรงเพง หนังสือเล่มเดียวกันนี้ถูกนำมาตีพิมพ์ใหม่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพิ่มคำทำนายเอาไว้ว่าจะเกิดมหาวิบัติภัยแผ่นดินไหวครั้งต่อไปในญี่ปุ่น ในวันที่ ห้า กรกฎาคมปีนี้ จนกลายเป็นกระแสไวรัลสะพัดไปทั่วโลกโซเชียลในญี่ปุ่น จนสื่อในกระแสเองก็หยิบมารายงาน เล่นเอานักท่องเที่ยวพากันผวา ยกเลิกทริปกันไปก็มีไม่น้อย แน่นอนเหตุที่เกิดขึ้นกับโทคาระก็ถูกนำมาโยงเข้าด้วยกันอย่างช่วยไม่ได้ เช่นเดียวกับกรณีที่นักวิชาการเป็นกังวลกันว่าจะเกิดภัยแผ่นดินไหวครั้งร้ายแรงขึ้นกับญี่ปุ่น ซึ่งหากเป็นไปในกรณีที่เลวร้ายที่สุด อาจทำให้มีคนตายมากถึงกว่า สามแสน คน ทั้งที่เรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องของการประเมินทางวิชาการ ต่อพฤติกรรมการเคลื่อนไหวของแผ่นเปลือกโลก บริเวณร่องลึกนันไกต่างหาก และไม่สามารถบอกได้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่กันแน่ พอทั้งหมดถูกนำมาเรียงร้อยเข้าเป็นเรื่องเดียวกัน ทุกอย่างก็น่าสะพรึงขึ้นมาอีกอักโข แม้ว่าในความเป็นจริงแล้ว วงแหวนไฟก็ยังคงเป็นวงแหวนไฟ ที่น่าสะพรึงกลัวมาตั้งแต่ในอดีตกาลจนถึงปัจจุบัน และต่อเนื่องไปในอนาคตเท่านั้นเอง
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ